ค่ะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนวิธีการทำ inverse Laplace ในกรณีที่รากเป็นรากซ้ำใช่ไหมคะ เป็นจำนวนจริงซ้ำนะคะ ซึ่งผลลัพธ์ออกมามันก็จะอยู่ในรูปหลังจากที่ทำ inverse Laplace แล้วนะคะ มันจะอยู่ในรูป exponential rt คูณอยู่กับ t ยกกำลัง m ลบ n เอ่อโทษทีค่ะยกกำลัง m ลบหนึ่งนะคะ มันจะอยู่ในรูปลักษณะเป็น exponential คูณอยู่กับ power t นะคะ คราวนี้มาดูตัวอย่าง ตัวอย่างบอกว่าจงหาผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์ดังนี้นะคะ อนุพันธ์ครั้งที่สามนะคะ อันดับสามของ ct เป็นฟังก์ชันกับ t บวกสาม อนุพันธ์อันดับสองของ ct เป็นฟังก์ชันกับ t แล้วก็บวกกับสามอนุพันธ์ครั้งที่หนึ่งของ c by dt บวก ct มีค่าเท่ากับ สอง ut ut ก็คือ unit step function เนาะ อย่างที่เราเคยรู้จักกันมา โดยที่ให้ initial boundary ทั้งหมดมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ การที่จะหาผลเฉลยตรงนี้ได้ วิธีการก็คือ เราใช้วิธี Laplace นะคะ เพราะเนื่องจากเขาให้ boundary condition มานะคะ ความหมายของการหาผลเฉลยก็คือ อยากรู้ว่า ct เป็นฟังก์ชันกับ t อย่างไรนะคะ ฉะนั้นเนื่องจากเราจะใช้วิธีผลการแปลงลาปลาสวิธีการก็คือต้อง take Laplace เข้าไปทั้งสองข้างของสมการนะคะ แล้วจากนั้นก็ใช้คุณสมบัติว่าลาปลาสมีคุณสมบัติของการแจกแจง ค่าคงที่สามารถดึงออกนอกเครื่องหมายลาปลาสได้ก็เลยทำให้เราได้บรรทัดนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นเนื่องจากว่าเรารู้แล้วว่ามันเป็น zero initial boundary condition ฉะนั้นผลการแปลงลาปลาสของเทอมอนุพันธ์นะคะ มันจะมีค่าเท่ากับลาปลาสของ diff ครั้งที่ n ของฟังก์ชันนะคะ ครั้งที่ n นะ จะมีค่าเท่ากับ s กำลัง n ฟังก์ชันนั้นในโดเมน s อย่างกรณีนี้ของเราคือ c ก็จะได้เป็น s กำลังสาม cs นะคะจบเลย เพราะว่า boundary ที่เหลือเป็นศูนย์หมด ฉะนั้นเทอมที่ตามพวกนี้จะได้ศูนย์หมด ถูกไหมคะ เพราะว่าเทอมที่ตามเนี่ยมันคือ s กำลังต่างๆ คูณอยู่กับ boundary condition นะ ไม่ว่าจะเป็น boundary ที่เวลา t เท่ากับศูนย์ ct เท่ากับเท่าไหร่ หรือ boundary ที่ t เท่ากับศูนย์อนุพันธ์ครั้งที่หนึ่งของ c มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตอนนี้โจทย์กำหนดให้เป็นศูนย์หมด หรือที่เราเรียกว่า zero initial boundary condition มันก็เลยทำให้การแปลงลาปลาสของอนุพันธ์เนี่ยมันง่ายนะคะ ก็จะได้เป็นก้อนแรกจะได้เป็น s กำลังสาม cs บวกกับก้อนที่สองตัวนี้ได้เป็น s กำลังสอง cs แต่ว่ามันมีสามคูณอยู่ก็เลยกลายเป็น สาม s กำลังสอง cs นะคะ แล้วก็ ก้อนนี้มันก็ได้เป็น S C S ถูกไหมคะ diff ครั้งที่หนึ่ง n เท่ากับหนึ่งก็ได้เป็น S C S อ่ะมีสามคูณอยู่ก็เลยกลายเป็น สาม S C S แล้วบวก Laplace S T เท่ากับ F S Laplace G T เท่ากับ G S ฉะนั้น Laplace C T ก็เท่ากับ C S นั่นเองนะคะก็ได้ตัวนี้ขึ้นมา Laplace ของ unit step function ได้เท่าไหร่หนึ่งส่วน s นะคะมีสองคูณอยู่ก็เลยได้เป็นสองส่วน s ฝั่งซ้ายมือของสมการมีตัวร่วมคือ C S เราก็ดึง C S ออกนะคะจากนั้นก็จัดการย้ายข้างสมการเขียน C S ที่อยู่ในรูปของฟังก์ชัน s ก็จะได้เป็นสองหารด้วย s คูณกับ s กำลังสามบวก สาม s กำลังสองบวก สาม s บวกหนึ่งก้อนนี้แยกตัวประกอบได้นะคะแยกตัวประกอบยังไงตอนแรกคุณก็ต้องลองกำหนดก่อนถูกไหมเราก็ต้องลองกำหนดก่อนว่าเครื่องหมายมันเป็นบวกทั้งหมดฉะนั้นค่ารากต้องติดลบแน่นอนถูกปะอ่าเราก็ลองเลยสมมุติว่าเราให้เป็นลบหนึ่งแทนค่าลงไปลบหนึ่งกำลังสามได้ลบหนึ่งลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งคูณสามได้สามฉะนั้นตัวนี้ลบหนึ่งตัวนี้บวกสามตัวนี้ s เท่ากับลบหนึ่งได้เป็นลบสามลบสามเจอบวกสามหมดไปลบหนึ่งเจอบวกหนึ่งหมดไปแสดงว่ามีค่ารากตัวหนึ่งก็คือ s บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะคะอาจารย์ก็เลยบอกว่าอาจารย์ได้ s บวกหนึ่งที่เหลือคืออะไรที่เหลือเราก็ต้องไปตั้งหารดูว่าถ้ารากหนึ่งเป็น s บวกหนึ่งแล้วที่เหลือคืออะไรนะคะอันนี้ก็คือการตั้งหารธรรมดาเนาะเอาอะไรคูณ s ได้ s กำลังสามก็ s กำลังสองถูกไหมคะจากนั้น s กำลังสองคูณกลับมาได้ s กำลังสามบวก s กำลังสอง สาม s กำลังสองลบ s กำลังสองได้ สอง s กำลังสองชัก สาม s ลงมาเอาอะไรคูณกับ s เราได้ สอง s กำลังสอง สอง s เนี่ยครูก็เขียน สอง s ไปจากนั้น สอง s คูณก็ได้เป็น สอง s กำลังสองบวก สอง s สาม s ลบ สอง s ได้ s ใช่ไหมคะเอาหนึ่งลงมาอะไรคูณกับ s บวกหนึ่งได้ s บวกหนึ่ง หนึ่งครูก็เขียนหนึ่งไปบนนี้ฉะนั้นตัวนี้เหลือ s บวกหนึ่งได้ศูนย์แสดงว่าถ้าตัวหนึ่งเป็น s บวกหนึ่งแล้วที่เหลือก็คือ s กำลังสองบวก สอง s บวกหนึ่ง s กำลังสองบวก สอง s บวกหนึ่งแยกตัวประกอบได้ไหมได้กำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหมคะได้ s บวกหนึ่งคูณ s บวกหนึ่งแสดงว่าไอก้อน s กำลังสามบวก สาม s กำลังสองบวก สาม s บวกหนึ่งจริงๆแยกตัวประกอบได้เป็น s บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสามเป็นรากซ้ำไหมคะซ้ำกี่ครั้งสามครั้ง โอเคนะอาจารย์เอาออกนะ อ่า ฉะนั้นตอนนี้มันเป็นรากซ้ำสามค่าแล้ว เทอมรากซ้ำเองจะต้องเราจะทำแยกเศษส่วนย่อย เทอมรากซ้ำซ้ำสามครั้ง จะต้องแจกแจงออกมาได้สามเทอมนะคะ มีอะไรบ้าง มี a หนึ่ง s บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสาม บวก a สอง หารด้วย s บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองบวก a สามหารด้วย s บวกหนึ่ง เห็นไหมได้สามเทอมแล้ว ส่วนเทอมที่สี่ก็เป็นเทอมของ s นั่นเอง การหาสัมประสิทธิ์ s ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยของ a สี่ ค่ารากมันไม่ซ้ำกับใครเลย นะคะ มันไม่ซ้ำกับใครเลย ฉะนั้นเวลาหาค่ามันก็ไปใช้สูตรกรณีที่หนึ่งนะคะ ส่วน a หนึ่ง a สอง a สาม มันอยู่ในกรณีของรากซ้ำคุณก็จะไปใช้สูตรของรากซ้ำโดยที่ a หนึ่ง ให้ใช้สูตรแรก ใช่ไหมคะ a หนึ่ง ให้ใช้สูตรแรก ส่วน a ถัดๆไปให้ใช้สูตร เอ ไอ จำได้ไหมลองเปิดไปดูของเก่าที่ครูสอนมาก่อนหน้านี้ อ่ะคราวนี้ เอ สี่ มันหาง่ายสุด เราจะหา เอ สี่ ก่อนนะคะ เอ สี่ ก็มีค่าเท่ากับลิมิตของ s เข้าสู่เท่าไหร่คะ รากของ เอ สี่ ศูนย์นะคะ เห็นไหม s เข้าสู่ศูนย์นะคะ ที่ เอ สี่ มีใครอยู่ข้างล่างก็ให้เอาตัวนั้นน่ะมาคูณกับ ซี เอส ของเราก็เลยได้ s คูณอยู่กับสองหารด้วย s คูณ s บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสามเห็นไหมคะ s กับ s เป็นไง ตัดกัน พอตัดกันเสร็จปุ๊บคุณแทน s เท่ากับศูนย์ลงไป พบว่า เอ สี่ มีค่าเท่ากับ สอง นะคะ ฉะนั้นส่วนใหญ่ เอ สี่ จะไม่ค่อยมีปัญหาหาง่าย แต่ตัวที่จะมีปัญหาคือ เอ สอง กับ เอ สาม เอ หนึ่ง ก็หาง่าย เพราะว่าสูตรของ A A หนึ่ง เนี่ยจริงๆ ถ้ามองดูสูตร เอ หนึ่ง จะเหมือนกับสูตรรากไม่ซ้ำอ่าแต่ว่า เอ สอง เอ สาม จะยากขึ้นมาแล้ว เพราะคุณต้องดิฟเป็น ถ้าดิฟไม่เป็นก็ทำไม่ได้นะคะ อ่าต่อไปหา เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ใช้สูตรแรกของรากซ้ำเพราะว่า เอ หนึ่ง เป็นตัวที่กำลังสูงสุด ถูกไหมคะกำลังตัวหารเนี่ยสูงสุด อ่า ใช้สูตรแรก สูตรแรกบอกว่าลิมิต s เข้าสู่เท่าไหร่คะ เอ หนึ่ง ลบหนึ่งใช่ไหมคะของ เขาบอกว่า s ลบ อาร์ หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลัง k ถ้าละซ้ำ k ครั้ง ฉะนั้นของเรากำลังสามคุณก็เลยได้เป็น s บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสาม คูณอยู่กับอะไร คูณอยู่กับ ซี เอส ซี เอส ก็คือสองหารด้วย s คูณ s บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสามเหมือนกันเป็นไง ตัดกันได้นะคะ พอตัดกันได้เสร็จปุ๊บแทน s เท่ากับลบหนึ่งลงไป คุณต้องตัดให้เรียบร้อยก่อนค่อยแทนค่านะ เพราะถ้าเกิดคุณแทนค่าโดยที่ไม่ตัดคุณจะพบว่ามันได้ ศูนย์ส่วนศูนย์ นะคะ ฉะนั้นต้องตัดให้เรียบร้อยก่อนเนาะอ่าแทน s เท่ากับลบหนึ่งไปก็ได้เป็นสองหารลบหนึ่งมีค่าเท่ากับลบสองต่อไป a สอง a สองเนี่ยก็คือแทน i เท่ากับสอง ถูกไหมคะ คุณก็จะได้ลิมิต s เข้าสู่ค่า r r ของเขาคือ ลบหนึ่ง ของผลคูณระหว่างเศษหนึ่งส่วน i ลบหนึ่ง factorial จำสูตรได้ไหมเศษหนึ่งส่วน i ลบหนึ่ง factorial i มีค่าเท่ากับสอง สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง หนึ่ง fact มีค่าเท่ากับหนึ่ง คูณอยู่กับอนุพันธ์ครั้งที่ i ลบหนึ่ง i เท่ากับสอง สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งคูณอยู่กับอนุพันธ์ครั้งที่สองเอ้ยโทษทีคูณคูณอยู่กับอนุพันธ์ครั้งที่หนึ่ง เทียบกับ s ของฟังก์ชันไหนฟังก์ชัน s ลบ r ยกกำลัง k คูณอยู่กับ gs คุณต้องดูสูตรนะที่อาจารย์พูดเนี่ย อาจารย์จำสูตรได้แต่คุณน่ะจำได้หรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะมันก็เลยได้เป็น อนุพันธ์ครั้งที่หนึ่งของ s บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสามคูณอยู่กับ gs ก็คือสองส่วน s คูณ s บวกหนึ่งยกกำลังสาม หนึ่งบวก s กำลังสามตัดกัน ตัดเสร็จปุ๊บแทนค่าเลยได้ไหมไม่ได้ต้อง diff ก่อน diff กี่ครั้ง diff หนึ่งครั้งนะคะ diff สองส่วน s by ds ได้ diff สองส่วน s by ds ได้ ลบ สองหารด้วย s กำลังสองนะคะคุณก็จะได้ลบสองส่วน s กำลังสองจากนั้นแทน s เท่ากับลบหนึ่งลงไป s กำลังสอง ลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งใช่ไหมคะลบสองหารหนึ่งได้ลบสองฉะนั้น a สองมีค่าเท่ากับลบสอง หา a สามล่ะ a สามก็ใช้สูตร ai เหมือนกันลิมิต s เข้าสู่ลบหนึ่งนะคะของผลคูณระหว่างหนึ่งหารด้วย i ลบหนึ่ง factorial ตอนนี้ i เท่ากับเท่าไหร่คะ ตัวที่สาม i ก็ต้องเท่ากับ สาม สามลบหนึ่งเหลือ สองนะคะก็ต้องหารด้วยสอง factorial diff ก็ diff ครั้งที่ i ลบหนึ่ง i เท่ากับสาม สามลบหนึ่งเหลือสองฉะนั้น diff ครั้งที่สองของครูไม่ต้องเขียนอีกเพราะว่ามันฟังก์ชันเดียวกันกับเทอม a สอง diff ครั้งที่สองของลบสองส่วน s เมื่อกี้คุณรู้แล้วแหละว่า diff ครั้งที่หนึ่งของลบสองส่วน s มันได้เท่าไหร่ diff ครั้งที่หนึ่งได้ลบสองส่วน s กำลังสอง diff ครั้งที่สองได้อะไร ลบหรือบวก บวกสี่ส่วน s กำลังสามเนี่ยบวกสี่ส่วน s กำลังสาม หนึ่งส่วนสองตัวนี้มาจากไหนมาจากหนึ่งส่วนสอง factorial เพราะว่าสอง factorial มีค่าเท่ากับสองนะคะจากนั้นคุณแทน s เท่ากับลบหนึ่งลงไป ลบหนึ่งกำลังสามได้ลบหนึ่ง สองกับสี่ตัดกันได้เป็นสองใช่ไหมคะฉะนั้น a สามมีค่าเท่ากับลบสอง คือต้องฝึกใช้ ใช้ใช้สูตรให้คล่อง อ่าตอนนี้คุณได้สัมประสิทธิ์ครบหมดแล้ว คุณก็แค่ทำ inverse Laplace ให้กับเทอม ซี เอส ของเราไปนะคะการทำ inverse Laplace พร้อมกับการ เอาค่านะคะเนี่ยเราสรุปเราได้ ซี เอส มีค่าเท่ากับเนี่ยใส่สัมประสิทธิ์ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ ลงไป จากนั้นคุณอยากรู้ ซี ที มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คุณก็แค่ไปทำ inverse Laplace นะคะ เราก็ใช้คุณสมบัติ inverse Laplace ก็จะมีคุณสมบัติการแจกแจง ค่าคงที่สามารถดึงออกนอกเครื่องหมาย inverse Laplace ได้ ปะ อ่ะทำทีละก้อน ก้อนแรกเนี่ย คุณดึงลบสองออกไปใช่ไหมคะ ข้างในคุณจะเหลือ inverse Laplace ของเศษหนึ่งหารด้วย s บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสาม แต่ inverse Laplace ของเศษหนึ่งหารด้วย s บวกหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสาม มัน ขอดูนิดนึงนะ เนี่ย มันคือก้อนนี้ ถูกไหมคะ มันคือ มันคือ t กำลัง n exponential ลบ at ใช่ไหมคะ มันคือ มันคือสูตรนี้ คุณมี s บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสาม ใช่ไหม คุณมี s บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสามฉะนั้น n มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ n บวกหนึ่งเท่ากับสาม n มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สองถ้าคุณ แสดงว่า n คุณต้องได้ t กำลังสองแน่นอน แต่การที่คุณจะแปลงได้ข้างบนคุณต้องมีสอง factorial ถูกไหมคะ คุณต้องมีสอง factorial ข้างบนนะวิธีการที่อาจารย์ทำอาจารย์ก็ใช้คูณสอง factorial เข้าแล้วก็หารสอง factorial ออก ฉะนั้นก้อนนี้ทั้งก้อนนะคะ ตั้งแต่สอง factorial หารด้วย s บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสามเนี่ย คุณทำ inverse Laplace จะได้อะไรนะ exponential ลบ t คูณกับ t ยกกำลัง n เท่ากับเท่าไหร่ สองถูกไหมคะ แล้วจากนั้นคุณสามารถดึงเศษหนึ่งส่วนสองแฟกออกมาตัดกับสองตัวนี้กลายเป็นลบหนึ่ง ก็เลยได้เป็นลบ exponential ลบ t คูณอยู่กับ t กำลังสองในทำนองเดียวกันกับก้อนนี้ n เท่ากับเท่าไหร่ n บวกหนึ่งเท่ากับสอง n เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่ง n เท่ากับหนึ่งข้างบนมีหนึ่งอยู่แล้วใช้ได้เลยถูกไหม n เท่ากับเท่าไหร่ข้างบนก็มีเท่านั้น factorial ใช่ไหมคะอ่ะฉะนั้นตัวนี้ทำ inverse Laplace ไปจะได้ t คูณอยู่กับ exponential ลบ t นะคะลบสองเป็นสัมประสิทธิ์ข้างหน้าอยู่แล้วแค่ใส่เข้ามาเฉยๆก็เลยได้เป็นลบสอง exponential ลบ t คูณ t ตัวนี้ หนึ่งส่วน sin บวกหนึ่ง inverse Laplace ได้อะไร Exponential ลบ t ใช่ไหมคะ ก็เลยได้เป็นลบสอง exponential ลบ t เศษหนึ่งส่วน s inverse Laplace ได้ ut หรือได้หนึ่งคุณจะเขียนว่าบวกสองหรือบวกสอง ut ก็ได้ความหมายเดียวกัน นะคะนี่ก็เป็นวิธีการหาค่ารากซ้ำเนาะ